สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ หลังจากคนดินคนดอนแล้ว สาวดอนก็โทรมาหา มากินส้มพี่เพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินส้มเพิ่นสาวดอนเนาะ ไปย่างย่าง เอาเห็ดหยังกันมาไป ความลมเนาะ ไปเลยห้องปันเสียวเออ ไปไป อืม แม่เพิ่นไปสิล่ะ
ไม่ไปข้าง
โอ้
ยังผิดอีกหัว
เอ้าเอ้าเช็ดบัดนี้เอ้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
จะปัดคานไว้แท้นี่
เมื่อดีนะได้ค่ะ
เอ้า น้ำพิงไหลเชิญเลยปุ๊บเลยเชิญก็ได้ ออกมายังน่ะ
เออมันนั่งอยู่บัดนี้ค่ะ
อืม
มันนั่งเบิ้งมันนั่งอยู่หมองเก่านะบัดมันให้มันนั่งอย่าแต่ผู้นี้แล้วนี่
อืม โอ้ กับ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 
เออเอาหนังไปถ่ายไว้อีก
เออมีอยู่
เรียบร้อยบัดนี้
อืออือเอาคนนี้เก่งอลิหัน
โอเค ยิ้มโอ้ย โอเค
ลื่นหมู่เพิ่นหันเบิก
ไปเลยเป็นน้องก็เฮียนใหญ่กว่าเอ้ย บ่
ดึงกันสองเดือน
เป็นน้องก็เฮียนใหญ่กว่าเอ้ย
จะบ่หมักบ่ลูกจะบ่หมักบ่จะหมักตัวใด
เบิ่งแน่เอ้ยนี่พ่อพี่น้อง อืม
อันไหนอันไหน
ยิ้มใส่กล้องไหมแล้วน้ำเถอะ
น้ำส้ม น้ำส้มจ้า โอ้เพิ่นตั้งใจเอหลีเลย
ติดโทรศัพท์ได้หลาน
อ่ะอันนี้ก็เรียนลีนอยู่ บัดผู้นี้เพิ่นว่าน้ำลังเพิ่นว่าคุมุกอยู่ บ่ ไม่อายเขาบ่ ฮะ เกิดน้ำลังพี่มันจากใหญ่ก่อน โอ้ย
อันนี้คือไงก็หมู่
ว้า ไอ้เบล น้ำพริง อิหยังวะจินลาวันบ่
จินวัน
จินดาวันได้สาวจินดาวัน สาวจินดาวันบอกว่าหนาวหลายเพิ่นว่า มึงเนี่ยนี่
เราเราหู้ได้คนหู้ได้ดังกิรวันได้ดิ
อ่ะเอาเอามันจะตกอันนั้นเลย
ความหู เราหู้ได้ดิเราบ่หู้นึงลูกเนาะมึงนี่
หูเท่ๆมึงเนี่ยนะ ความหูนะหันมาหาเอื้อยแผลบๆ
เอื้อยค่ะเอื้อยค่ะดื้อเอื้อยน่ะเนาะน้ำสด
เอื้อยนั่นดื้อนี่สมอยอยู่เอื้อยนี่ดื้อนี่ มันไอเชิญดิ
แล้วน้ำมันไม่เข้าขวดนะมาพี่
ไปตามแม่ลิง
แม่พี่น้องสาวดอนอยากกะให้เชิญถือข้าวขวมานำอีก
สาวดอนสาวลินนำ
เอา
เพื่อนสะดวกมีนะ
ไปตำแม่สาวดอน ไปชวนมากินสมกระทันให้พี่น้อง
มันไม่แสบเจียว มั้งคนกินอ่ะ
เคยกินข้าวบ่
มาเลย
กินแล้ว
มามามาพี่น้อง
พอมาเขามาห้องโทรศัพท์ถึงให้
บ่
กินแล้วพากันเกือบกินก็เล็กหน่อยก็พอมัน
มันก้มแห้งบ่
โอ้ใส่ฟิวต่อฟิวเตอร์เด้อเทวดาเอ้ย
อืม <laughs>
น้ำส่งจริงจังน้ำส่งเนาะ ฮันฮัน ฮัน ฮันคนบางคนก็แพ้หูเฮ้ย
มุยมุย
ไปการน้ำพอเจ้าขี่คอแล้วเด้อ
อันเออ คัดขาเลย พอออกแล้วจะเรียกนะเห็นอยู่เพื่อน
โอ
บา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 
้
เพื่อนมันได้กว่า
ไปเฮาโง่ไปอีกก็ได้เบาะถูก
มึงเนี่ยมึงฆ่าพ่อเจ้า เด้อ นี่ได้ไหมวะนะ
อืมยังกัดเลยเด้อ
นี่เลย
หนึ่ง
กินไหมกินไหม อืม อร่อยจังเลย อืมบัตเตอร์ปากนะมันในเฮ็ดโอ้
หนึ่ง
อืม
เพื่อสถานทูตเพื่อสถานทูตหมด
ลงมา
ทู ทู
จระเข้จระเข้จับกับ จระเข้จระเข้จับกับ
อืม
จระเข้จับกับ
นี่เออฟาบลินเราเนี่ย
กับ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 
แม่กำลังยึดเลยโทรศัพท์เออเออ
เอา
เออ เออเออเออ นี่เอาเลยนะนี่
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าฟาบลินเหรอ
เจ้าก็อย่าบอกในนั้นกว่าเฮ้ย เหยียบมันเลยเหรอ
จะเหยียบโทรศัพท์ข่อยบอกบอกเลขแห่งสลินั่นนี่ก็ปรินนี่ก็ลูก ปรินซื้อใหม่หน่วยใหม่นี่
กิ๊บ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  เนี่ยเอ้ยหลายคนให้หมูมาเอาช่วยไหมพี่น้อง โอ้
พิง น้ำพิง ซึ่งเลยคอยเบิกเจ้านี่นี่ปลางอมเลยมันนี่เขาพังเลย
ให้มันนอนรถ
เออปลางอมเขาพังเลยเจ้าสิซ้ำใด
มันส่งกระทันพ่อแม่พี่น้อง
ให้รับคาตักอันเต้าลิ้นด้วย
อืม
จะเอาไปนอนง่ายเลย
เซินมากินแม่หมักแตงนี่
มาไหมค่ะ
โอเค
มันใกล้อ่ะ
โอ้ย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 
ปลาลินเป่าให้เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอาตัวน้อยตัวลูก
ยับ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 
โอ้เอาตัวใหญ่มาได้ค่ะ
เอาลูกเนาะ
พอดีอาปากกว้างขาคอเดินนาง
เบิ่งเด้อเฮ้ย
อืม
เอากว้างยังไม่วะ
อย่าดื้อเด้อให้ผู้อื่นอุ้มน้ำลูกเอ้ยให้ผู้อื่นอุ้มน้ำอย่าให้แต่แม่เจ้าอุ้มหลาย แม่เจ้าก็เมื่อยเลย บ้านเมืองเขาอยากอุ้มให้เขาอุ้มแน่
ใส่ลูกใส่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 
อืม
เอ้า อ่ะ
ไม่
อืม
หายเลยหายเลยค่ะ
ห่วงแม่ได้เนาะ
ปันกันลูกปันกัน เอาเข้าไปอยู่พี่เถ่า อืม หนูนี่คือหนุ่มใช่ปะ ยังมีนอน
ไว้
แม่จะเอาส่งมาให้บ่มื้อนี้เนาะ
มีนอนด้วย <laughs> มีลาหัว ทำไมหัวคักจังเลย
แม่จะว่าใดๆก็ระเบิงไล่สดบ่
นอนนี่เนาะ
บางอย่างกับพูดแหละเงียบเงียบเงียบกิ๊บ
เอาไว้ลูกเอาไม่บาดมือ ไว้ผูก
โอ้ย
เก็บปากแม่เนี่ย
กินกระทันใช่ไหม
เลย
เฮ้ย
เขาบอกประถางเลย
อาบน้ำแห้ง
มันเล่นไปมาไกลๆหนึ่ง
โปไปทาง
เออ
โอ้ยมันเยอะออกไปหาเบิ่งรถรถคันนั้นคันนี้
มันเป็นห้าหลุด
เอาก็ก็ก็
ไปเบอร์เอ็ดบ่
อืม
ไปมักมาพี่น้อง
ไม่ใช่ลงได้ไหม
แต่ว่าเคยเอาผู้ใหญ่ เจ้ามันเป็นอะไรได้บ่
มันเดี๋ยวนี้มันใครกว่าตอนนั้น
อืม มันไปเยี่ยมมันเกิดแม่มันเกิดใหม่มันเก่งเนาะ
โอ้
เอาก่อนเลย
กินคือเย็นแท้
เนาะทางน้ำเย็นเลย นอนเด้อลุงเด้อบัดนี้เด้อ
เอาแตง
นี่เลยไปมาจะทางมาใช่
เอ้าบ่เป็นวัดใดๆมื้อนั้นไปโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงพ่อกับแม่ไปประชุมเด้ ช่วงมื้อมันหนาวๆมื้อทับอิฐนะ
ดึง
อืดแหละ
มาสอนอยู่นี่เต้ยเฮาอะ
นี่เลย ตัวชื่อมาบอกเกือบเจ้า
ประเทศเฮาจะได้เอาให้นะอีตนมัน
อืม
คนเรียก
คนหมดคนอันนี้นี่
ดึง ดึงเลย
สูขนาดซอย
ดึง
อืม
พ่อเมียเพิ่นเลย
ตาเว้นเลิกเกือบจาน
มีไปเอาซอย
นี่
เอากินนมนอนลูกไป กินนมนอนจะแม่จะมาแต่การเลย
มานอนจะลงมา
เอาประตูเขา